ผิงอันช่วงนี้ที่บ้านเรายุงเยอะ พ่อทำสเปรย์กันยุงให้เดี๋ยวพ่อจะฉีดสเปรย์ให้ก่อนผิงอันไปเล่นนะลูกนะ ไปเล่นได้เลยลูกปลอดภัยนะลูกไปเลย ไปเลยลูกไม่มียุงมากวนแล้วตอนนี้ไปเลย
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ บ้านเราหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะทำให้บ้านเรามียุงเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีเด็กๆด้วยค่ะ เวลาเด็กๆออกมาเล่นหน้าบ้านนะคะ จะโดนยุงกัดบ่อยมาก วันนี้แม่เลยจะพามาทำสเปรย์ไล่ยุงแบบง่ายๆค่ะ แล้วก็ปลอดภัยต่อเด็กๆด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ วิธีทำนี่ง่ายแสนง่ายนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างเองค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปทำนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือมะกรูดที่มีอยู่ในสวนบ้านเรานี่เอง แล้วก็ขวดสเปรย์ค่ะ ขวดเปล่า แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ เราจะหั่นเปลือกมะกรูดนะคะ เราจะใช้เปลือกค่ะ เพราะว่าเปลือกเนี่ยมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ทำให้ยุงเนี่ยไม่กล้าเข้ามาใกล้ค่ะ เพราะว่ายุงไม่ชอบนะคะ มันน่าจะกลิ่นของมันอะ เพราะว่ามันฉุนมากเลย จากที่ดมดูนี่แบบ อื้อหือ หั่นแบบนี้เลยค่ะ หั่นไปทั้งลูกเลยนะคะ เอาเปลือกออกมา นี่ มิน่ายุงไม่ชอบนะ เพราะว่าเราดมมันก็กลิ่นแรงมากๆเลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะว่ามันจะได้ใส่เข้าไปในขวดได้ง่ายๆนะคะ หั่นลงไปเลย หั่นฝอยๆก็ได้นะ นี่ค่ะ นี่ น้ำมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะ เหมือนเปลือกส้มนะ แต่ว่ากลิ่นมันแรงกว่านะคะ นี่เปลือกมะกรูดที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี่คือขวดสะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เทน้ำทิ้งด้วย อย่าให้มีน้ำขังนะคะ เราจะนำเปลือกมะกรูดเนี่ยใส่เข้าไปในขวด ว้าว ยัดเข้าไปเลยค่ะ นี่สาเหตุที่จะต้องทำเป็นเส้นฝอยเล็กๆนะ จะได้ยัดง่ายๆนะคะ ใส่เข้าไปสักประมาณครึ่งขวด ใส่ลงไปเลย โอ้โห กลิ่นมันแบบนี้จริงๆเลยนะ อย่างที่บอกนะคะ เปลือกมะกรูดเนี่ยก็จะมี น้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งทำให้ยุงเนี่ยไม่ชอบกลิ่นนะคะ เราก็นำมาประยุกต์ใช้ เป็นสเปรย์ฉีดกันยุงไปเลย ให้เด็กๆพกไปได้เวลาออกไปเล่นหน้าบ้านหรือว่าสนามเด็กเล่นนะคะ พอเราใส่เปลือกมะกรูดเข้าไปครึ่งขวดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเติมแอลกอฮอล์ลงไปค่ะ แอลกอฮอล์เนี่ยเราจะใส่ให้มัน เลยเปลือกขึ้นมานิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลย แอลกอฮอล์ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ปิดฝาไว้นะคะ เนี่ยเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอาทิ้งไว้1อาทิตย์นะคะ 1อาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วก็จะสามารถใช้ได้ แล้วมาดูกันค่ะอีก1สัปดาห์ค่ะ
One week later.
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราหมักครบ1อาทิตย์แล้ว น้ำที่ได้ออกมาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ เทเอาเฉพาะน้ำนะคะ ใส่ใน ขวดสเปรย์ค่ะ ว้าวเป็นสีเขียวเลยอะ เป็นสีสวยด้วยนะ กลิ่นสะอาด <laughs> กลิ่นแบบแอลกอฮอล์ผสมมะกรูดมีทั้งกลิ่นทั้งสองอย่างที่เราใส่ไปนั่นแหละ เสร็จแล้วนะคะ สเปรย์กันยุงของเราจากผลมะกรูดค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ สำหรับวิธีใช้นะคะ เราจะใช้ฉีดตามตัวเลยค่ะ เวลาเราไปเดินสวนนะคะ หรือว่าในป่าที่ที่มียุงชุมเยอะๆค่ะ เราฉีดไปเลย ปลอดภัยด้วยค่ะ นี่กลิ่นมะกรูดมันก็จะติดตัวเราไปนะคะ ยุงมันก็จะไม่มาใกล้เราเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเคล็ดลับดีๆแบบนี้เพื่อนๆไปทำตามได้เลยนะคะ ประหยัดงบด้วยแล้วก็มีประโยชน์ปลอดภัยด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยหอมอ่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ยุงเยอะมากๆเลยค่ะบ้านเรา แล้ววันนี้นะคะ แม่จะพามาทำวิธี ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาปอกเปลือกมะกรูดกันค่ะ เราจะใช้เปลือกนะคะ เพราะว่าในเปลือกเนี่ยมีน้ำ มี น้ำมันหอมระเหยนะคะ ทำให้ยุงเนี่ยไม่ชอบ แล้วเขาก็จะไม่มาใกล้นะ